วันนี้จะพามาทำงานด้วยนะครับทุกคน นี่ก็มาส่งแถวแอร์พอร์ตเชียงใหม่ กำลังจะไปเติมน้ำมันนะปตทสนามบินนี่แหละ ใกล้ดี เติมน้ำมัน ปตทสนามบิน เหมือนว่าปั๊มนี้ราคามันจะ ถูกถูกถูกกว่าที่อื่นนะ ที่อื่นมัน E ยี่สิบ สามสิบหก เก้าสิบเก้าสตางค์อันนี้เก้าสิบสี่ เติมน้ำมันก่อนทุกคน ตอนนี้มีลูกค้าเรียกไป โคโคนัทมาร์เก็ต กาดมะพร้าวครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวกาดมะพร้าว เรียกหมดแพงฮะไปฮะ แต่วันอาทิตย์นี่กาดมะพร้าวนี่ก็ คนเยอะนะฮะนักท่องเที่ยวอย่างเยอะเลย พาไปดูนะ ตอนนี้ก็ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะ กาดมะพร้าวเนี่ยมันมีต้นมะพร้าวนี่แหละ ไปไปรับลูกค้าต่อ เรียกต่อเนื่อง ลุย รับลูกค้าแถวมีโชค ส่งตลาดคำเที่ยง
来呀，没包含暑假那那那几那段时间呢。我们除掉暑假那四十天，我们都还差六十天，这两个月你总要给我刷吧？
นี่กาดหลวงเชียงใหม่ ไปเที่ยวกาดหลวงเนี่ย ตลาดวโรรส ภาษาเหนือว่ากาดหลวง ไฟแดงไฟแดง เจดีขาวเจดีขาวนะทุกคน ตอนนี้สิบสี่นาฬิกาแล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะกลับแล้วทุกคน ขับ Bolt นะ สนุกอยู่นะ อยู่เชียงใหม่ ผมเปิดโหมด Bolt อย่างเดียวนะ economy นี่ไม่เปิด ถูกเกิด น้ำมันแพงด้วยฮะช่วงนี้ แนะนำให้ทุกคนพร้อมใจปิดนะ ทุกคนก็จะเรียกแต่ Bolt จบทริปแล้ววันนี้ อยู่สถานีรถไฟ ปักหมุดกลับบ้านแล้ว เงียบปิ้ง แต่วันนี้โบอย่างเดือดเลย แนะนำทุกคนเปิดแค่โบนะ แพงหน่อย ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม